แบบนี้ หลังจากนั้นให้เขย่าประมาณ สามถึงสี่ ครั้ง เสร็จ ทิ้งห่างจากการพ่นรอบแรก หนึ่งถึงห้า นาที นะครับ จะพ่นหนึ่งหรือสองครั้งขึ้นอยู่กับคำสั่งในใบจ่ายยาของแพทย์นะครับ นะครับสำหรับผมเป็นอาการหอบหืดครับ ก็เลยจะมีอาการลักษณะนี้นะครับต้องใช้ยานะครับ